เอา
บ่ โอ้ย มาเบิ่งสวนบักม่วงเด้อมื้อนี้ เบิ่งบักม่วงแหน่พุ้น บ่ทันได้เก็บเบิดพุ้น ดกอยู่เด้นี่ มาเบิ่งสวนบักม่วงมื้อนี้ บ่ทันได้เก็บอีก
ไปขึ้นมา
เออ ไปใช้คือพี่อันนี้ มันนี่จังได๋
ดกบ่ต้นนี้ ต้นน้อยก็ดกติ
เออ นี่ โอ้ย กะสมต้นมันน่ะเนาะ
โอเค
นี่ เดี๋ยว ขอยืนทางนี้ก่อน ยืนทางนี้ก่อน นี่แหม ได้บ่ ได้เบิดบ่ นี่ ต้นน้อยๆ ก็ดกเด้นี่
เออ
นี่ มาเบิ่งสวนบักม่วง
ไป
บ่ทันได้เก็บขายอีก เก็บไปสองรอบแล้วเนาะ ยังดกอยู่
มาเบิ่งป่าม่วงติ
เออ
เก็บมื้อใด อาทิตย์หน้าบ่
เก็บอาทิตย์หน้าเพีย เพีย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเพีย เออ ดกบ่เพีย พุ้นน่ะ อุ้มบักม่วงพุ้นน่ะ เก็บสองรอบแล้วเด้นี่ นี่ ยังดกอยู่นี่
เออ เออ ไปทีนึง
เอาปุ่มนี้บ่ นี่ นี่
ดึงออกมา
เออ เดี๋ยวสิดึงให้เบิ่ง พุ้น เก็บไปสองรอบแล้วยังดกอยู่พุ้น เก็บสองรอบแล้วยังดกอยู่
ไป ไปเลย
วะ นี่หยังล่ะ ตีว่ามันบักม่วงหล่น มาพี่ มาพี่ มาพี่อีก เก็บสองรอบแล้ว สองรอบแล้วยังดกอยู่ มาพี่ มาพี่ ดก มันจะเป็นไงวะ เป็นไงเขา
นี่ไปนี่
เออ เนี่ย
ไปทางพุ้น
มันคือบ่ดก ทางนี้มันบ่ไปไหน นี่ นี่เนาะ
เออ
ยังดกอยู่เด้
อาทิตย์หน้ามาเก็บเอา
อาทิตย์หน้าค่อยมาเก็บนี่ เก็บสองรอบแล้วเด้นี่ ยังดกอยู่ เป็นไง เป็นตาเบิ่งบ่ เออ เออ ยังดกอยู่เจ้ เออ ยังดกอยู่
นี่จ้ะ
นี่ นี่ โอ้ ยังหลายอยู่ตัวดิ นี่จะหน่วยบักม่วงตัวดิ เก็บสองรอบแล้ว ยังดกอยู่นี่ สองรอบแล้วเด้
เก็บรอบนี้ก็เบิดดอก
เออ เก็บรอบนี้ก็เบิดแล้ว เอาปุ่มทางใด พี่ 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 พี่อะ พี่อะ เห็นบ่พี่อะ โอ๊ย กูบ่ค้าง เห็นบ่ มันดกอยู่ พอ 5 นาทีไป
3 นาที
ฮะ
สาม
ได้จักนาทีแล้ว
สาม ต้นนี้นั่น ต้นนี้ นี่ขาวหลักเลย
นี่ นี่ต้นนี่กระดูกอยู่ ต้น คุณ เนี่ย เห็นไปบ่
เห็น
หน่อยย้ำนางอยู่พี่ สาม สองรอบ สามรอบสุดท้าย อีกอาทิตย์หนึ่งมาเก็บให้มันเบิด เก็บไปสองรอบแล้วเนาะ มันก็ยังหลายอยู่เด้ล่ะ
ตัวนี้ต่ำๆ ตก
ต่ำๆ สิ ต่ำๆ สิ
มะม่วงกำลังใหญ่ เห็นอยู่
ต่ำๆ สิ เห็นบ่ ผมเป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่
เดี๋ยว เออ เอา เดี๋ยวนาที เดี๋ยวนาทีเดียว
เดี๋ยวไปหา แม่นี่ นี่ นี่ เห็นบ่เนี่ย มันอยู่ต่ำ เห็นบ่
เห็น
เห็นบ่
ไป
พอไป
เดี๋ยวอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยว บ่ทันหา
เดียว บ่ดก
เก็บไปแล้วด้วย รอบหนึ่งเนาะ
ไปสองรอบแล้ว
สองรอบ
รอบที่สาม พี่ พี่ เอาพี่ ต้นไหน
ปั๊บ ได้แล้ว จบ
ต้นไหน
ตัวนี้
เออ
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว ยืน นี่
เดี๋ยว เออ ไป